ที่ดินสุดคุ้ม คุ้มมากๆครับ สี่แสนมีทอนฮะ แปลงนี้อยู่ในเขตบ้านต๋อ ตำบลน้ำโจ้ อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง เป็นที่ดินในชุมชนนะครับ อ่า ลองมาดู ตรงเนี้ยก็หมู่บ้าน มีบ้านคนทั้งนั้นเลยครับ ที่ดินมีขนาด สามงานหกสิบสี่ ตารางวา หรือ สามร้อยหกสิบสี่ ตารางวานะครับ หน้ากว้างอยู่ ยี่สิบสี่ เมตร ลึกเข้าไป หกสิบห้า เมตร ลองเดินชมที่ดินไปเรื่อยๆนะครับ ภายในที่ดินก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวาง ที่ดินขนาดนี้สามารถใช้ทำสวนนะครับ หรือไม่ก็สามารถใช้ปลูกบ้านได้เลยครับ ปลูกบ้านพร้อมสวน แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงได้ครับ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ ถ้าใครมีไอเดียก็สามารถทำได้ ที่ดินอยู่ในชุมชน มีน้ำไฟเข้าถึง สะดวกสบายครับที่ดินแปลงนี้มีราคาขายเพียง สามแสนเก้าหมื่น บาท หรือ สามจุดเก้า แสนบาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่าง หรือว่าติดต่อมาตามรายละเอียดที่ให้ไว้ใต้โพสต์ หรือว่าใต้วิดีโอนี้นะครับ ที่ดินแปลงหน้าเราจะไปชมกันที่ไหน ไว้รอลุ้นกันครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ